สวัสดีครับวันนี้พามาดูลูกปลาคาร์ฟนะครับมาอัปเดตขนาดปลานะครับ ตอนนี้ก็อายุ 48 วันแล้วนะครับ ขนาดเฉลี่ยก็ประมาณ 1 นิ้วนะครับถึง 1.5 นิ้วนะครับ มันจะมีอยู่2ตัวนะครับ2ตัวที่ผมแยกไว้แล้วแหละ ใหญ่มากเลยนะครับ เมื่อเช้าทำการถ่ายน้ำออกไปประมาณ 90% นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนอาหารจากนะครับจากอาหารผงเนี่ยมาเป็นอาหารเม็ดขนาดเล็กนะครับ เบอร์ SS นะครับ ก็ให้กินวันละ4มื้อนะครับเหมือนเดิมครับ พ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราเพาะไว้ใน EP ที่ 94 นะครับสำหรับคนที่เพิ่งติดตาม KKB Class Room นะครับ ลองเข้าไปดูการเพาะพันธุ์ได้นะครับใน EP ที่ 94 นะครับ อันนี้คือลูกของชุดนั้นนะครับ น่าจะเหลือหลักพันนะครับเพราะตอนแรกเอามาลงไว้ตอนอายุ 15 วันประมาณ100,000นะครับ นี่น่าจะเหลือสัก 2-3 พันตัวน่าจะได้นะครับ เมื่อเช้าเราถ่ายน้ำออกไปนะครับ 90% นะครับ ตอนนี้เราเติมน้ำใหม่ไว้แล้ว เท่าเดิมนะครับตอนนี้เราก็เติมหัวเชื้อน้ำเขียวลงไปนะครับ ก่อนที่จะถ่ายน้ำเนี่ยน้ำมันเขียวมากนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่ามันเป็นแพลงก์ตอนพืชนะครับ ปลาสามารถกินเป็นอาหารได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เติมหัวเชื้อลงไปใหม่แล้ว แล้วเดี๋ยวเวลาปลามันกินมีของเสียออกมากินอาหารมีของเสียออกมาเนี่ยมันก็จะขี้ออกมานะครับไอ้ขี้ปลาเนี่ยที่มันมีแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตต่างๆเนี่ยมันก็จะมาเป็นปุ๋ยนะครับให้กับหัวเชื้อน้ำเขียวที่เราเทลงไปเนี่ย แล้วเดี๋ยวน้ำเขียวมันก็จะแตกตัวขยายไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใส่ไปประมาณนี้นะครับ จะใส่เยอะใส่น้อยก็ได้แล้วแต่นะครับสำหรับน้ำเขียวถ้าใส่เยอะมันก็เขียวไวนะครับ อัตราการโตก็ถือว่าปกตินะครับไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปแต่ถ้าลงบ่อดินเนี่ยลูกปลาจะใหญ่ไวกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ผมแยกไว้นะครับมีอยู่2ตัวนั่นแหละครับที่ตัวใหญ่ๆ นี่นะครับเป็น2ตัวที่เราแยกไว้นะครับ แล้วก็มีตัวประมาณสัก2นิ้วอีก2ตัวนะครับ เดี๋ยวชุดนี้ผมจะเอาไปแยกเลี้ยงใส่ตู้ไว้ที่หน้าร้านนะครับเพื่อดูพัฒนาการการเจริญเติบโตของมันนะครับ ตัวสีส้มเนี่ยสีสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ สีของมันนี่ได้ทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะครับลองไปดูใน EP ที่ 94 นะครับดูพ่อแม่พันธุ์ที่ผมใช้เพาะนะครับ อันนี้เดี๋ยว รอสีดำมันขึ้นที่หลังนะครับเป็นปลาด้อยนะครับเพราะว่า พ่อเป็นด้อยแม่เป็นด้อยนะครับปลาด้อยคือปลาหนังนั่นแหละครับ ส่วนในตัวนี้จะเป็นสีได้แม่นะครับ ตัวนี้จะเล็กกว่าตัวสีส้มนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเลี้ยงไว้ที่หน้าร้านนะครับให้กินอาหารดีๆเลยนะครับให้กินอาหารของญี่ปุ่นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาศึกษาดูพัฒนาการกันนะครับ